สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอา Avocado นะคะ มาทำเป็น Brownie Cookies กันค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำเลยเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Avocado เราสุกแล้วหรือยังนะคะ คาดหวังว่า Avocado จะ สุกนะคะ ผ่าเข้าไปก็มีความ โอ้ Avocado เนื้อดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะสกูปเขานะคะ ลงไปใน ถ้วยผสม โอ้ ครีมมี่มาก แล้วก็ค่อนข้างสุกแล้วล่ะ โอเค เสียดาย เราจะใส่หมดอะเพราะเราเป็นคนชอบ Avocado มาก เนื้อดีดี เราจะทำการ mash เนื้อ Avocado ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบที่เวลาเรา ทำ banana muffin อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเราเลือก Avocado ได้เนื้อแบบสุกๆอะค่ะ มันก็จะแบบแมชง่ายมาก แป๊บเดียวอะ เละแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค เราก็จะใส่ไข่ผสมลงไปเพื่อให้ไข่เราผสมง่าย เราก็จะตีไข่ก่อน นะคะ ก็ตามสูตรเนี่ยเราจะใส่ น้ำตาล อันนี้ที่นี่เนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลที่แบบทำกลิ่นใส่เป็น กลิ่นวานิลามาแล้วนะคะ เป็นวานิลาเบอร์เบิลมาแล้วนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้ 13 กรัม นะคะ พอแบบว่านี้มันก็จะผสมง่าย นะ แล้วก็เราจะมี เบกกิ้งพาวเดอร์นิดนึงนะคะ ประมาณ เศษ1/4เดี๋ยวพยายามทำให้มัน เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ทำให้เขา เป็นไม่เป็นล้ำหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้วจะมี pinch of salt นะคะ มีเกลือ ใช้เป็นเกลือทะเลนะคะ เหยาะลงไป ค่ะ แล้วก็ ค่ะเราก็จะใส่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื้อมะพร้าวนะคะที่เขาทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้1/4ถ้วยนะคะลงไปด้วย นะคะเพื่อเพิ่มความกรุบแล้วก็เราจะใส่ โกโก้นะคะที่ไม่มีผสมน้ำตาลนะคะ ครึ่งถ้วยลงไปผสมในนี้ด้วยนะคะ นี้เราใช้มือผสมได้เลยนะคะสูตรนี้ ค่อยๆผสมไปถ้ารู้สึกว่ามันแห้ง คือเพราะว่าวันนี้เราทำเป็นบราวนี่คุกกี้นะคะเราก็จะต้องการเนื้อสัมผัสที่เขาแบบ หนึดๆนิดนึงนะคะ ไม่เละมากไม่งั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นก้อนปั้นเป็นก้อนได้ยากนะคะเราก็ค่อยๆคนไป ขอชิมเนื้อหน่อยว่าหวานหรือเปล่า ยังไม่ค่อยหวานเราจะผสม น้ำผึ้งลงไปหน่อย เดี๋ยวเราจะสกู๊ปนะคะ เราจะมาสกู๊ปใส่แต่ว่าไม่สกู๊ปใหญ่มากนะคะเพราะว่าจะใหญ่ไป เราก็จะแบบว่าไม่ค่อยกระจายตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในตอนนี้เขายังนิ่มอยู่เลยนะคะอุ่นๆ ก็ค่อนข้างจะฟัดจี้มากเลยน่ากินมากเลยค่ะ